สวัสดีค่ะ พี่ๆ ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้วันขึ้นปีใหม่นะคะป้าแมวก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ส่งความอวยพรมาให้ป้าแมวนะคะป้าแมวก็ขอขอบคุณทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีความสุข อุดมสมบูรณ์ทุกครอบครัวนะคะ ทุกๆจังหวัดเลยนะคะ พี่ๆจ๋าแม่ๆนะคะ ขอให้มีร่างกายแข็งแรงกันค่ะ ค่ะ วันนี้ป้าแมวก็จะมา บอกกล่าวนะคะ เรื่องบอนสีป้าแมวก็ได้ทยอยส่งไปบ้างแล้วนะคะ ที่จากส่งส่งสั่งมาชายชนยี่สิบบาทนะคะ ค่ะป้าแมวยังหา ของแม่ชื่ออะไรนะป้าแมวจำไม่ได้จำได้ว่าอยู่สักแก้วนะคะโทรหาป้าแมวหน่อยเนาะสั่งชายชนไว้ยี่สิบต้นป้าแมวหาที่อยู่ไม่เจอค่ะโทรหาป้าแมวหน่อยนะคะป้าแมวยังไม่ได้ส่งเลยจ้ะ อันนี้ตอนนี้ป้าแมวฝากเบอร์โทรก่อนนะคะนี่จ้าเบอร์โทรนะคะอันนี้เป็นใบช้ำฉาของป้าเกิดนะคะแม่แม่จ๋านี่นะคะอันนี้คือคัดพิเศษนะคะคัดพิเศษเลยนี่นะคะเอาดูสิเดี๋ยวต้องยืนก่อนไม่ได้เลยแม่แม่นี่นี่นี่ ดูสิดูสิเขาดื้อกัน อันนี้คัดพิเศษนะคะคัดพิเศษเนี่ยห้ากิโลอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ห้ากิโลสองร้อยบาทส่งให้ฟรีแล้วนะคะไม่ต้องเสียค่าส่งเนาะ นี่นะคะคือเป็นคัดพิเศษแล้วไปถึงแม่แม่ปลูกได้เลยนะคะปลูกได้เลยอันนี้ นี่นะคะ ปลูกได้เลยนะจ๊ะนี่นะ ป้าแมวหยิบให้ดูนะคะปลูกได้เลยค่ะ นะคะห้าโลสองร้อยบาทนะคะนี่กองนี้คัดพิเศษค่ะแล้วยังมีอีกนะคะโลละยี่สิบบาทเนาะ มาด้านนี้ค่ะอันนี้นะคะอันนี้ก็คัดแล้วนะคะแม่แม่จ๋านี่คัดแล้วนะคะ อันนี้โลละยี่สิบบาทนะคะโลละยี่สิบบาทนะ ไม่ไม่มีกากไปนะคะไม่มีกากไปเพราะว่าป้าเกิดเขาเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้โลละยี่สิบบาท ห้ากิโลค่าส่งอยู่ที่สามสิบบาทนะคะใส่เป็นถุงปุ๋ยให้ไปจ้า ถ้าถ้าปลายทางขอ ขอยี่สิบโลนะคะดังนั้นก็ขอโอนค่ะให้ป้าเกิดเนาะเพราะว่า แกก็ไม่สบายด้วยนะคะก็ขอช่วยช่วยป้าเกิดหน่อยนะคะแม่แม่จ๋านี่ไปถึงแม่แม่ปลูกได้เลยนะนี่นะคะปลูกได้เลยนะ นี่นะคะปลูกได้เลยจ้ะโลละยี่สิบบาทนะจ๊ะนี่นะคะ ไปถึงปลูกได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวว่า นี่นะคะป้าเกิดคัดให้อย่างดีเลยนะคะ นี่นะคะคัดให้แบบดีมากค่ะนี่นะคะไม่มี ไม่มี อย่างนี้ก็จะมีติดไปบ้างนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าไม่เป็นไรเนาะแม่แม่จ๋าเพราะว่าเราไปกวาดมานะแต่ไม่มีติดไปเลยแทบแทบจะไม่มีติดไปเลยนะคะ
เนี่ยไม่มี
ก็มีบ้างนิดหน่อยนะคะคือว่าหลงหูหลงตาพวกเราเนาะ โลละยี่สิบบาทค่าส่งอยู่ที่ สามสิบบาทต่อห้ากิโลนะคะ ถ้าไปทางขอยี่สิบโลจ้านะคะช่วยช่วยป้าเกิดหน่อยนะคะแม่แม่จ๋านี่นะคะก็จะเอาไปซื้อยาวันนั้นที่ล้มที่ป้าแมวบอกนะคะแกล้มเนาะก็ยัง ขายังเดินไม่ค่อยดีนะคะเห็นเนาะ นี่นะคะบ้านป้าเกิดนะคะที่เห็นมันเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของป้าเกิดนะคะ ของ <laughs> ของที่อีกคนนึงนะคะคือเป็นที่ติดกันนะคะที่ติดต่อกันเขามาปลูกมันนะคะนี่เนาะ นี่นะคะป้าแมวก็พามา มาถึงบ้านป้าเกิดเลยนะคะแม่แม่จ๋าอย่างนี้ก็อย่างนี้ก็ขายให้โลละยี่สิบบาทนะคะ นี่นะ นี่นะคะ นี่นะจ๊ะนี่ โลยี่สิบบาทเหมือนกันจ้ะ ห้ากิโล ก็ค่าส่งสามสิบบาทจ้ะ โทร add ไลน์หาป้าแมวแล้วป้าเกิดนะคะ วันนี้ป้าแมวก็มาเย็นเลยค่ะป้าแมวต้องขอโทษทุกท่านนะคะบางทีก็ตอบบ้างไม่ได้ตอบบ้างเนาะ เพราะตั้งแต่ปีใหม่มาป้าแมวก็ทำแต่งานมาตลอดเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีจ้า